ねえ、気づいてる？私はアップデートしているよ。いつか届きますように。
เอยโยสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะหลังจากที่ปิดตรุษจีนไปนานนะฮะพี่ก็ได้มีโอกาสสั่งสกุชชี่นะครับล็อตใหม่ซึ่งเป็นสกุชชี่ที่เรียกได้ว่าเป็นของก๊อปปี้ที่เรียกได้ว่าโคตรโคตรเหมือนอะเป็นอะไรที่แบบว่าตั้งแต่ปิดตรุษจีนไปใช่ไหมครับเราก็ไม่สามารถสั่งสินค้าได้เลยช่วงนั้นจากเมืองจีนนะฮะจนมาถึงช่วงนี้ที่พี่เริ่มสั่งมานะครับแล้วก็เข้าไปดูในเว็บ 1688 ซึ่งเป็นเว็บที่พี่เคยรีวิวนะครับไว้ในเมื่อคลิปก่อนๆนะว่าเป็นสกุชชี่ที่ราคานี่โคตรถูกแล้วก็ที่สำคัญของก๊อปปี้แล้วก็ของที่เป็นแบบไม่มีแบรนด์อะเยอะมากๆเลยนะฮะวันนี้นะครับพี่ก็ได้มาทั้งหมด 1 ตะกร้าใหญ่ ๆ เลยละกันนะครับสั่งเป็นตัวอย่างมาจากโรงงานนะฮะเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ผลิตออกมาเขามีแค่แบบตัวอย่างส่งมาให้ก่อนว่าเราจะซื้อมาขายไหมซึ่งที่พี่เอามารีวิวตรงนี้พี่คิดว่าไม่น่าจะมาขายนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบของที่เป็นแบรนด์ดัง ๆ ที่พี่ก็รู้จัก และไม่เข้าใจทำไมเดี๋ยวนี้แบบเขาต้องก๊อปออกมากันขนาดนี้โคตรเหมือนโคตรตะละเหมือนอะโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับในการสั่งครั้งนี้นะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่าน้องๆชิ้นแรกนะครับเห็นแล้วตกใจมากๆเพราะว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยนั่นเองนะครับก็คือเป็นแบรนด์ของร้านดังๆร้านหนึ่งในเมืองไทยอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับกับชิ้นนี้เลยนะฮะนี่เลยนะฮะนี่เจ้าว้าวเรนโบว์นะฮะแต่บอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่ของแท้นะมันเป็นของก๊อปนะนี่นะฮะคือเหมือนนะดูผ่านๆนี่คือเหมือนนะครับถ้าแบบไม่ได้สังเกตตรงแพ็กเกจนะฮะ เดี๋ยวเราลองบีบให้ดูจากนอกแพ็กเกจก่อนนะครับ เฮ้ยเอาตามตรงนะเนื้อมันก็แบบว่าแบบยอกเหมือนของจริงเลยอ่ะคือนี่เลย กลิ่นนะฮะกลิ่นบอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะคือกลิ่นคล้ายๆแบบหวานๆแต่มันไม่ใช่เหมือนของแท้นะของแท้กลิ่นมันจะออกทางแบบบลูเบอร์รี่ใช่ไหมฮะแต่กลิ่นนี้มันก็หอมๆหวานๆแต่ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรนะครับ ก็จะให้สังเกตดูคร่าวๆเนาะก็ เอาตามตรงแยกไม่ออกอ่ะใครเคยมีเจ้าก้อนเมฆว้าวเรนโบว์เนี่ยลองไปดูของน้องนะว่าน้องๆเนี่ยมีเหมือนแบบนี้หรือเปล่านะฮะนะครับแต่นี้คือที่ไม่เหมือนอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีลายเส้นนะฮะ นี่ หุยเอาตามตรงนะอันนี้ก็เคยมีนะเพราะว่าเคยซื้อของร้าน wowpony มาขายนะเอาตามตรงเนื้อเหมือนกันเลยอ่ะเฮ้ยมันเหมือนกันอ่ะคือเหมือนกันแบบเนี่ยกับแกะเนี่ยกับห่านเนี่ยกับไก่ไข่ทองคำอ่ะโคตรเหมือน แต่แค่กลิ่นไม่เหมือนกับลายเส้นไม่เหมือนนะฮะก็ถือว่าตัวนี้ซื้อมาราคาประมาณ20หยวนนะนี่เขาออกมาหรือ5คูณ20ก็ประมาณ100บาทนะครับที่โอเคครับมาต่อกันชิ้นต่อไปดีกว่านะครับก็เป็นแบรนด์เจ้าประจำเลยก็คือแบรนด์เนี้ยเขาจะโดนก๊อปแบบไม่รู้ว่าจะโดนก๊อปอะไรขนาดนี้นะคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโรงงานทำไมถึงทำแบบนี้นะครับก็คือนี่เลยนะฮะนี่ เป็นแบรนด์ดังที่หลายๆคนก็รู้จักนะครับก็คือแบรนด์แพทแพทซูนะฮะออกมาเป็นตัวมินินะครับตัวนี้ก็เคยเห็นเหมือนกันที่พี่ไล่ผ่านใน1688เขามีสีกาแล็กซี่ด้วยตัวนี้ราคาอยู่ประมาณที่2หยวนนะหรือประมาณ60กว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ กลิ่นแบบโคตรเหม็นนะเอาบอกตามตรงกลิ่นเหม็นมากเลย เฮ้ยคือกลิ่นเหม็นแต่มันก็น่ารักนะ คือของแท้ก็ประมาณ300ใช่ไหมครับของก๊อปก็60ก็โอเคแหละใครอยากซื้อไปเล่นๆเก็บๆก็แต่พี่จะไม่เอาเข้ามานะเพราะว่ามัน <coughs> ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะผิดใจกับคนเนาะเพราะว่าพี่รู้จักกับเจ้าของแบรนด์หลายๆเจ้านะครับก็จะมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับโอเคเรามาดูชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ <coughs> ชิ้นต่อไปนะฮะเรียกได้ว่าไม่ตกใจไหมตัวนี้เป็นสกุชชี่ที่ออกมานานแล้วเหมือนกันนะครับกับตัวนี้เลยละกันนะฮะก็คือพายชวานะครับซึ่งเขาทำออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีฟีกแถมมาให้เหมือนของแท้นะเพราะว่าของแท้เขาจะมีฟีกแถมมาให้ใช่ไหมครับเราสามารถดึงออกได้นะฮะ อันนี้ก็แกะให้ดูเลยละกัน ตัวนี้ได้มาในราคา21หยวนหรือประมาณ105บาทนะครับคร่าวๆนะฮะ ก็จะให้ดูนะฮะ ลายส้งลายเส้นก็ไม่มีนะ ไม่มีจริง ส่วนกลิ่นก็กลิ่นเหมือนขนมปังของคีบุอะครับกลิ่นเหมือนแบบหอมๆนมๆเนยๆอะก็หอมดีนะถือว่าใช้ได้นะฮะ <coughs> ดูผ่านๆก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าไหนของแท้ของปลอมนะฮะจริงๆลองบีบดูนะครับ เดี๋ยวนี้สกุชชี่มันก็ slow หมดเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ก๊อปปี้เรียกได้ว่าเกรด A เหมือนกันในความรู้สึกที่สัมผัสครั้งแรกคือคล้ายของจริงประมาณสัก 90% ได้เลยนะโอเคมาชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับชิ้นนี้ก็ตะลึงเหมือนกันเพราะว่าร้านพี่ก็ขายเหมือนกันนะแล้วไม่คิดว่าแบรนด์อเมริกาจะโดนก๊อปนะฮะก็คือตัวนี้เลยเป็นเค้กยูนิคอร์นนะครับซึ่งร้านพี่ก็มีเหมือนกันแต่มันน่าจะขายหมดแล้วแหละนี่มันจะเป็นแบรนด์ก๊อปของนี่นะครับฟิลลี่สกุชชี่นะนี่เป็นของแท้เนาะจะเป็นแพ็กเกจเป็นกล่องแบบนี้นะครับ นี่น้องก็จะเป็นยูนิคอร์นอันนี้คือของแท้นะครับราคาประมาณ 800-900 นะฮะส่วนของก๊อปที่ได้มาในราคา20หยวนหรือประมาณ100บาทนะครับนี่นะ ตัวนี้ก็เห็นมีขายในเมืองไทยเยอะเหมือนกันนะขายกันประมาณ150-200อย่างนี้เนาะ ดมเหม็น กลิ่นมันเหม็นเหม็นสีอะ
มันหัว
แต่กลิ่นมันค่อนข้างแรงนะฮะน้องๆน้องๆเอาไปพรมน้ำหอมเองนะใครซื้อไปอะ แต่ถ้าพูดถึงความน่ารักนะมันน่ารักเนาะน่ารักเหมือนเราเลยถ้าทำผมเปียอย่างเงี้ย มีความมั่นนะก็น่ารักดีนะครับสำหรับเจ้าเค้กยูนิคอร์นนะชิ้นใหญ่ด้วยนะฮะราคาก็ไม่แพง slow ดีมากตัวนี้ เนื้อใหญ่แบบ นุ่มๆอ่ะชอบ บีบฟินมือมากๆเลยฮะคือใครมีงบของแท้ก็ซื้อของแท้ก็ได้นะก็ตามงบประมาณนะของแท้ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เนาะโอเคมาชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับชิ้นต่อไปนะฮะเป็นตัวนี้แบรนด์นี้เขาโดนก๊อปมาช่วงหลังๆอย่างเช่นตัวยูนิคอร์นเขาเคยโดนก๊อปมาใช่ไหมฮะกับแบรนด์นี้เลยยูเมโนะนะคะที่พี่ได้มารอบนี้งานตัวอย่างเป็นแกะยูเมโนะราคาประมาณ12หยวนหรือ60กว่าบาทนะฮะตัวนี้นะครับคือเคยเห็นอยู่ว่ารอบก่อนแบรนด์ยูมิโนะเนี่ยเขาโดนก๊อปเป็นม้ายูนิคอร์นใช่ไหมครับแล้วก็ อะไรอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้นะแต่เห็นที่หลักๆที่ในไทยเอามาขายคือเป็นม้ายูนิคอร์นของยูเมโนะที่เป็นสีเหมือนกาแล็กซี่กาแล็กซี่อ่ะ รอบนี้เขาก็ส่งเป็นงานของแกะยูมิโนะของก๊อปมาให้ดู กลิ่นหอมมากลิ่นหอมบอกกลิ่นไม่ถูกแต่หอมดีนะฮะนะก็เป็นแกะมงกุฎยูมิโนะตัวนี้คือดังมากเมื่อก่อนนะ แต่งานก๊อป ก็ตามสภาพเล่นได้ไม่แย่ โอ้น่ารักอะ slow เวอร์ แบนเลยอะมันไม่คืนแล้วอ่ะพี่ มันไม่คืนแล้ว
เฮ้ยมันไม่เต็มออกมา
เดี๋ยวก่อนสิเต็มต้องเต็มต้องเต็มออกมาออกมาทำไมมัน ยับเลยอะ แต่ความรู้สึกที่สัมผัสเนื้อของแท้ดีกว่านะเนื้อของก๊อปเหมือนมันแบบร่วนๆอ่ะเหมือนเป็นขนมปังที่อบไม่ได้ที่อ่ะเปรียบเทียบเลยของคุณเลย ไม่รู้ว่าคือของแท้ฟินกว่าในความคิดที่เคยบีบนะครับโอเคเรามาชิ้นต่อไปกันดีกว่าก็เป็นชิ้นที่ในไทยเคยเห็นเหมือนกันนะฮะก็คือนี่เลยเป็นปังแผ่นไอบลูมซึ่งเป็นงานเทียบนะครับที่เขาเรียกกันเนาะคือเทียบแพ็กเกจเทียบมันเปทุกอย่างเลยแต่มันจะมีข้อสังเกตนะครับว่าของแท้หรือไม่แท้นะฮะนี่นะครับก็ปังนี้นะฮะเขาเรียกว่างานเทียบเทียบยังไงนะฮะก็คืออันดับแรกเลยเขาจะมีลายเส้นไอบลูมตรงนี้นะเห็นปะมันไม่โฟกัสไม่โฟกัสปากนี่เห็นเปล่าซูมอีก ซูมอีกเห็นไหมนี่ เหมือนจะไม่เห็นแต่ก็เห็นลางๆเนาะก็เขาจะมีลายเส้นของไอบลูมด้วยนะครับที่สำคัญแต่จุดสังเกตที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ของแท้นะฮะก็คือมันจะมีรู ball chain นะแบบนี้ซึ่งของแท้เขาจะไม่มีนะฮะ แต่ราคาก็ห่างกันราวฟ้ากับเหวเหมือนกันของแท้500กว่าบาทของก๊อปก็จะประมาณ200อะไรเงี้ยนะฮะ ความ slow บอกไม่ถูกอะเพราะว่าของแท้ของก๊อปมันก็แบนเหมือนกันสกุชชี่แบนๆความ slow มันก็เลยอาจจะแยกไม่เห็นชัดเจนนะฮะ ก็เป็นว่าใครที่แบบงบน้อยก็ลองเก็บคร่าวๆดูได้นะครับอันนี้ก็มีขายตามหลายเว็บแล้วแหละเนาะโอเคมาชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นแบรนด์คนจีนเหมือนกันที่พี่รู้จักนะครับเคยสั่งเข้ามาขายอยู่แล้วก็โรงงานอะไรก็ไม่รู้ส่งมาให้ว่าอยากได้ไหมเราก็เลยขอซื้อตัวอย่างมารีวิวดูแล้วตัวนี้เลยเป็น Baby Sheep นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ของโยลันดานะครับเป็นแบรนด์ของเพื่อนพี่คนจีนเองนะครับก็ตัวก๊อปมาแล้วเหมือนกันราคา14หยวนหรือ70กว่าบาทนะที่ได้มานะครับแต่ก็คงจะไม่ซื้อมาขาย แกะแพ็กเกจเลยนะมากลิ่นไม่พึงประสงค์มันไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้นะครับแต่เนื้อก็เขาทำเป็นเนื้อมุกนะคือเหมือนของแท้มากเลยดูดิ เหมือนเนาะ ลองบีบจากหน่อยนะจึ๊บ ก็ถือว่าทำออกมาได้น่ากลัวนะของแท้เดี๋ยวนี้แบบน่ากลัวของก๊อปไม่ใช่ดิของก๊อปเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากๆเลยอะนะฮะโอเคมาชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นชิ้นแบรนด์ของคนไทยนี่แหละนะครับก็คือเป็นของจิงกาเบลนะฮะน้องน่าจะทราบกันดีแล้วว่าแบรนด์จิงกาเบลเนี่ยโดนก๊อปออกมาค่อนข้างเยอะมากๆทั้งโถน้ำผึ้งม้าพระจันทร์ซึ่งตัวม้าพระจันทร์เนี่ยเขาไม่ได้ทำนะแต่ของก๊อปออกมาแล้วนะโตเกียวแบบที่พี่เคยเห็นนะป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาโดนก๊อปออกมานะกับแบรนด์จิงกาเบลก็รอบนี้ได้มาเป็นนี่เลยนะครับปราสาทจิงกาเบลนะครับหรือไม่ใช่ของจิงกาเบลเป็นปราสาทของพี่ผานั่นแหละแต่เป็นงานก๊อปนะตัวนี้คิดว่าได้พี่ได้มาในราคา19หยวนก็ประมาณ95บาทนะครับ คือได้มาเป็นสีเดียวอะเนาะเขาส่งมาให้ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่านะครับว่าปราสาทเนี่ยมันจะเป็นยังไง กลิ่นหอม กลิ่นหอมเหมือนนมสดเลยอ่ะ หอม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 นะฮะนี่เป็นปราสาท เหมือนของจริงด้วย จริงๆหอมอ่ะลองบีบหน่อยนะ โอ้คือก็เรียกได้ว่าก๊อปเป๊ะก็เรียกได้ว่าพูดไม่ถูกเดี๋ยวนี้คือยังทุกวันนี้ทำแบรนด์ออกมาใช่ไหมครับก็จะหวั่นๆเหมือนกันว่า จะโดนก๊อปหรือเปล่าแต่ของพี่เนี่ยก็โดนแล้วนะทั้งแบบตัวผีตัวปิงซูตัวอะไรนี่แหละนะฮะ ไม่เป็นไรนะก็ถือว่ามันเป็นของคู่กันเนาะเมืองจีนนะนี่ไม่ได้ซีเรียสนะครับคนไหนอยากเล่นแบบแท้แบบไม่แท้ก็แล้วแต่น้องๆเลยพี่ไม่ได้ว่านะคือชอบอายุจะชอบเก็บของแท้อะก็เก็บหน่อยแต่ราคาก็ค่อนข้างโหดใช่ไหมแต่ของก๊อปเนี่ยยูก็เก็บได้แบบเอาเล่นเฉยๆไม่ได้ซีเรียสน้องก็เล่นได้ตามงบประมาณแล้วจะไปเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้พี่แตมก็ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวอยากจะฝากด้วยนะก็เดี๋ยวประมาณกลางเดือนหน้าช่วงมีนาพี่อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะว่าพี่จะเดินทางไปโอซาก้านะครับดูร้านสกุชชี่ด้วยไปเที่ยวด้วยนะครับเราก็จะไปทำคลิปนะยังไงใครรู้จักร้านสกุชชี่ที่โอซาก้าเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าที่โอซาก้าตรงนี้มีอะไรบ้างตอนนี้ที่พี่เล็งไว้นะครับก็จะไปที่คิดดี้แลนด์ไปพวกโอซาก้าสเตชันที่เขาแบบมีของฝากเป็นสกุชชี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะทำการถ่ายคลิปมาฝากนะครับตั้งแต่การเดินทางเลยดังนั้นช่วงกลางเดือนหน้าคือประมาณช่วง10มีนาจนถึง20มีนาพี่อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าจะไปทำคลิปที่โอซาก้าแล้วก็จะมาฉายให้น้องเนี่ยรัวๆทั้งเมษาเลยละกันนะฮะมาดูการเที่ยวญี่ปุ่นของพี่ครั้งแรกนะไปแบบ backpack คนเดียวขึ้นเครื่องบินด้วยนะโอเควันนี้พี่ตามลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย